ในชัดชัยสิริไลกรรมาการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือทอสเปิดเผยว่าช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่2,565ทอออสจะทำโปรโมชั่นพิเศษส,สำหรับผู้ที่ซื้อสลักออมซัพท,ทอทอสชุดเกรดดาวหน่วยละ5,000บาทระหว่างวันที่1-30ธันวาคม2,564จะได้รับผลตอบแทนหน้าสลากเมื่อฝากครบกำหนด2ปี เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ0.5ต่อปีจากเดิมร้อยละ0.4ต่อปีพร้อมรับโอกาสถูกรางวัลที่1มูลค่ารางวัลละ1ล้านบาทรวมถึงรางวัลเลขท้าย2ตัว3ตัวและรางวัลเลขสลับเลขท้ายได้ลุ้นต่อเนื่องนาน24เดือนคิดเป็นโอกาสถูกรางวัลใหญ่ร้อยละ0.0045นอกจากนี้ดอกเบีย้ยและเงินรางวัลยังได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอีกด้วย และเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของลูกค้าทออสอได้มีการขยายกรอบวงเงินสลักอมศัพทออสอชุดเกล็ดดาวเพิ่มขึ้นอีก10,000มืล้านบาทรวมเป็น60,000นล้านบาทแล้วสำหรับผู้ที่สนใจสามารถซื้อสลักอมรั์ทออสอได้ที่สาขาธนาคารทุกแห่งทั่วประเทศหรือ Mobile Application g h b All สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center หมายเลขโทรศัพท์026459000 หรรรรืออ Facebook Fan Page web.ghbank.co.th worldwide ธนาาาาาคคคสงเะะหห์แลมดเวลาของรายการข่อหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะเราจะลากันไปด้วยภาพบรรยากาศในช่วงเทศกาลตรุษจ,จีนที่วัดพนันเชิงวรวิหารพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะที่จะมีทั้งชาวไทยเชื้อสายจีนรวมถึงชาวไทยไปกราบสการะขอพอรพระพุทธไตรรัตนนายก ชาวจีนจะรู้จักกันในชื่อของหลวงพ่อซัมปอโกองแต่ว่าชาวไทยจะคุ้นกันในชื่อของหลวงพ่อโตนะคะมีความเชื่อกันว่าถ้าเกิดไปกราบสการะขอพรที่นี่เนี่ยจะทำให้ชีวิตมีแต่ความราบรื่นสุข สงบร่มเย็นและธมาค้าขึ้นทำการค้าขายดีค่ะที่วันแห่งนี้มีการจัดแก้ปีชงด้วยนะคะเราก็เลยจะเห็นทั้งชาวไทยเชื้อสายจีนรวมถึงชาวไทยเดินทางไปที่นั่นเพื่อแก้ปีชงเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัวกลับมาพบกับรายการคนหลังข่าวได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าค่ะ15บนาิกาถึง15นาิกา30นาทีที่นี่ท NN ช่อง16สวัสดีค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกหนอจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มท่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook, Application, TikTok, Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข,ข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ